Are you a tourist?
คุณเป็นนัก ท่องเที่ยวเหรอ
You're dressed like one.
คุณแต่งตัวเหมือนอะ อะไรกันเนี่ย
Slumming it, are we?
ที่นี่สลัมดีเลยนะที่มีตู้เสื้อผ้า
Must be nice to have a closet. Over here.
ทางนี้ทางนี้
You want to get thrashed?
คุณอยากโดนฟาดเหรอ อะไรวะ อะไรวะ เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆหนูๆและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับ สู่เกม We Happy Few นะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ทุกคนรู้หมดแล้วนะครับว่าเราไม่ได้กินยานะครับ แล้วก็โดนไล่ล่านะครับ จนหัวซุกหัวซุนเลยนะครับ ลงมาในท่อนะครับ ตอนนี้เราจะต้องไปที่สถานีรถไฟนะจ๊ะนะครับ แต่พี่อุ่นจำได้นะว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยมันกลางคืนไม่ใช่เหรอ ทำไมตอนนี้มันกลายเป็นกลางวันวะ เราขึ้นเป็น Day สองเลยนะครับ ไม่มีของไหนขอดูหน่อยซิ ร่างกายเราตอนนี้ หิวน้ำเหมือนเดิมครับ ต้องไปหาน้ำกินก่อน ต้องไปหาน้ำกิน โอ้โห ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนเนี่ย เหมือนเมืองร้างเลย ครับ
I think this might be the one
ฉันคิด ว่าที่นี่น่าจะ เป็นที่เดียวที่ฉันและเซลลี่เคยคิดจะระเบิด
tried to blow up. I always wondered what happened to the letters.
ฉันสงสัยจริงๆเลยว่ามันเกิดอะไร ขึ้นกับจดหมายพวกนั้น
There was an awful lot of smoke.
มันมีควันขึ้นเยอะมาก ฮะ เราเคยระเบิดตู้ไปรษณีย์ด้วยเหรอ เราเคยเกเรนะครับ ระเบิดตู้ไปรษณีย์ มีข้ามได้ด้วยว่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ทีทีละที่ทีละที่ มีป้ายนะครับ เขียนว่าในยามสงบ พวกเราจะกลับมา โกหก ความสุขไม่มีจริงหรอก ดูสิ พังขนาดนี้ โอ้โห มีเครื่องบินตกใส่ครับ อะไรขนาดนั้น ข้างนอกนี่มันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แต่เหมือนร้างเลยนะครับ ไม่มีอะไรที่เก็บได้เลยเหรอ เราต้องไปด้านนู้นนะครับ แต่คุณขอสำรวจก่อน
I am coming for you, Percy.
ฉันก็จะไป หานายเพอร์ซี่
I haven't got it all figured out,
ถึงฉันจะยังนึกไม่ออก
but I will find you.
แต่ฉันจะไปหานาย เราจะหาพี่ชายนะครับ ประตูได้ไหมเข้าไม่ได้ สภาพรถ เฮ้ย อันนี้เปิดได้ ล็อก อันล็อก
When did it all start to fall apart?
เมื่อไหร่นะ ที่ทั้งหมดนี้มันเริ่ม พัง
It worked for a decade and a half, didn't it?
มันเคยใช้ได้มาเป็นสิบปีเลยนะ ให้ซ่อนได้ด้วยเหรอ เนี่ยลองสิ เอ้า ซ่อนได้ด้วยว่ะ ซ่อนหลังรถนะครับ มีเศษเงินไหม มีเศษเงินไหม ก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลยว่ะ จริงๆเหรอครับ ไม่มีอะไรให้เราเก็บจริงๆเหรอครับ ขอสักอย่างเลยสักชิ้น หิวน้ำด้วยเนี่ย บูเคเรน ได้ผลไม้มาครับ เป็นลูกเกดสีฟ้า เลาะออกมาด้านหลังของเมืองนะครับ โอ้มีรูปวาดด้วย เด็กผู้หญิงถือลูกอม ไม่อุ้ยนี่เหมือนหอคอยเลยครับ มีอะไรไหม ดูหน่อยสิ ปีนไหมครับ มีของให้เก็บ อื้อหือ ก็ยังดี
I hope this doesn't give me food poisoning.
ฉันหวังว่าจะไม่เป็นโรคอาหารเป็นพิษนะ เมื่อกี้เราเก็บแอปเปิลเน่ามาใช่ไหม แสดงว่าถ้าเกิดเรากินของเสียนะครับ ก็อาจจะอาหารเป็นพิษได้นะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเรานั่งนะครับ จะไม่มีคนสนใจเรานะครับ ยกเว้นถ้ามีคนโกรธนะครับ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ จะเหมือนกับตอนที่เราอยู่ที่ออฟฟิศนะครับ ที่เรานั่งแล้วก็ชูหนังสือพิมพ์ขึ้นมานะครับ ทำเนียนๆนะครับ แล้วมันก็ยังสามารถพักผ่อนได้ด้วย เหมือนนอนนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามานอนครับ ไป เราไปกันต่อดีกว่า ลงข้างล่างครับ ข้างล่างนี้ไม่มีอะไรนะครับ ออก มีพลั่ว เก็บได้ว่ะ
Food didn't used to go rotten this fast,
อาหารไม่เคยเน่าเร็วขนาดนี้
did it?
แล้วทำไมมันถึงเน่าเร็วล่ะ เอาครับ เราเก็บพลั่วได้ครับ ฟาดได้ด้วย แต่มันมีขีดด้วยนะ เห็นไหมครับ มีการพังได้ด้วยนะ นี่ครับ ไม่มีอะไรละ ค้นจนทั่ว หิวน้ำนะสิ อยากได้น้ำอ่ะ ทำไมมีโต๊ะอยู่กลางสวนด้วย ไม่มีใครนะ นี่มันอะไรวะเนี่ย เหมือนรูปปั้นแมว หยิบชามา โดให้หมด โดให้หมด อุ๊ย เก็บได้หมดเลยเหรอ เก็บได้หมดเลยครับ ถ้วยชากาแฟยา เหมาเกี้ยง ดูสิ เยอะจัด เก็บดีครับ หมด เก็บ ให้เกลี้ยง ไม่ให้เหลือ เกลี้ยงจริงเกลี้ยงจัง โอ้ได้เยอะเลยครับ ไหนดูซิมีน้ำหรือยัง ที่เหมือนได้ชามานะ มีน้ำไหม ไม่มีเลย นี่นี่นี่ ใช้ได้ครับ ดื่มสิ โอ้โห ได้น้ำมาแล้ว ชื่นใจครับ เดี๋ยวดูสิ แน่ เห็นไหมเต็มครับ ไป เด็ดได้ไหม เอ้า เอาได้ด้วย
Berries? They grow all over the garden district, don't they?
มันเป็นผลเบอร์รี่ครับ มัน โตทั่วๆสวนเลยนะครับ
I guess I can eat these till I run across a pub.
เราสามารถกินได้ด้วย
<laughs>
แล้ว อันเนี้ย
A rose of Gilead.
กุหลาบ แห่งกิริส
Percy told me about these.
เพอร์ซี่บอกกับฉัน
They're good for wounds and things.
ว่า มันสามารถรักษาบาดแผลได้ด้วย
Maybe I can make some sort of ointment to put on my wounds.
เหมือนเอามาโปะบนบาดแผล นะครับจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น
Otherwise I'll never feel better.
เอาว่ะ สอนทำของรักษา เดี๋ยวต้องเจออะไรแน่นอนครับ อันนี้ไนท์บูมมิ่ง เหมือนเรายังเก็บไม่ได้นะครับ ได้แค่บางต้นเหรอ เนี่ยได้ครับ เก็บเรียบ เราจะไม่อดตายแล้ว เก็บเป็นเสบียงครับ นี่เก็บไม่ได้ พอแล้วพอแล้ว เก็บเยอะจัด มีซากบ้านพังด้วย ตรงนี้ก็รถที่พังล็อกอยู่ เปิด ไม่มีของ อันนี้เป็นด้านหลังว่ะ เก็บ เข้าไม่ได้ใช่ไหม เข้าไม่ได้ ตั้งแต่ออกมาตรงเนี้ย พี่อุ่นยังไม่เจอคนที่มีชีวิตเลยนะ เจอแต่แบบคนที่ตายแล้วอะ ที่นอนแอ้งแมงแมงวันตอมน่ะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านข้างหน้าเนี่ยนะครับ เหมือนจะเข้าได้ บ้านที่มีลูกอมว่ะ มีรูปวาดลูกอม อมยิ้ม มีเสียงกล่องดนตรีครับ ได้แผ่นโลหะสามอัน ได้โค้ดมาแล้วดีครับ ได้เยอะได้ทำเสื้อ นี่เก็บได้ด้วยว่ะ เป็นเข็มฉีดยาว่างเปล่านะครับ ต้องมองดีๆนะเนี่ย เก็บได้ด้วยเนี่ย
Maybe I should make some bandages, just in case.
มีถ่านหินด้วย เราจะหยุดร้องได้ยังไง น่าเศร้าจริงๆ
A crib.
มันคือเปลนะครับ
Oh, God.
ครั้งสุดท้าย
Oh, Jesus.
ที่มีทารกในเวลลิงตัน
When was the last time there was a baby in Wellington Wells?
มันคือเมื่อไหร่นะ เออ ใช่ ตั้งแต่พี่อุ่นเล่นมา พี่อุ่นยังไม่เห็นเด็กเลยนะ
A crib. Oh, God.
แล้วเด็กไปไหนหมดอ่ะ
Oh, Jesus. When was the last time there was a baby in Wellington?
เป็นรูปภาพนะ ครับแต่มันขีดหน้า
Like they couldn't remember their faces.
หมดเลยอ่ะ
Or they couldn't stand remembering them.
ดูเหมือนพวกเขาจะจำหน้าตัวเองไม่ได้ มีรูปคว่ำอยู่ จับนะ จับไม่ได้เหรอ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ดอกต้นไม้ข้างนอก มันโผล่เข้ามา พี่อุ่นนึกว่าจิ้งจก ออกไปชั้นสองดูครับ โอ้ชั้นสองหลอนว่ะ นี่มีของเลยนี่ไง
What's on those beds?
อะไรอยู่บนเตียงน่ะ
Oh, God.
อ๋อพระเจ้าช่วย
I'm not the only one remembering the children, am I?
ไม่ใช่ฉันคน เดียวที่จำเด็กๆได้ ฉัน เข้าใจเหตุผลแล้ว
Makes sense. They're all off their joy out here.
พวกเขาหมด ความสุขที่นี่ น่าสงสารจังเลย สต็อปมัน ฟังแล้วมันเศร้าอ่ะ เก็บของได้ครับ หมดแล้วเหรอ น้อยจัง เหมือนจะเป็นห้องนอนเด็กๆนะครับ น่าสงสาร เมื่อกี้มันขึ้นเหมือนให้ให้เก็บปะวะ นี่ไง อยู่ตรงพื้น โดดไปได้ไหมวะ มันจะโดดไปได้นะ แต่ขึ้นไปอีกชั้นก่อน ข้างบนก็มีของเล่นเต็มเลยนะครับ
A toy tea set.
ชุดชาของเล่น
Funny, Percy never played with toys.
น่าสนุก แต่เพอร์ซี่ไม่เล่นของเล่น
He didn't like anything that wasn't really the thing it was supposed to be.
เขาไม่ชอบอะไรที่มัน ไม่ใช่ของจริง ที่มันควรจะเป็น บ้านนี้ของเยอะมากๆเลยครับ คุ้มมาก หมดนะครับ อุ่นเก็บเสรียบ ไม่เหลือหรอ ฝั่งตรงข้ามโดดได้นี่หว่า ลองวิ่งดูนะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โหพุ่งอย่างแรง
Locked.
มัน ล็อก
Aha, but I remember how to make a lockpick.
เราใช้นี่ไงสะเดาะกุญแจครับ ล็อกแค่นี้เอาเราไม่อยู่หรอก สะดวกสบาย เจอตะปูนะครับ หมด ตรงนี้มันของจะเยอะว่ะ ต้องโดดไปครับ จากตรงนี้ เฮ้ย อืม แผ่นโลหะอีกแล้ว คุ้มครับ คุ้ม คุ้มที่มาบ้านหลังนี้ เมื่อกี้เหมือนได้เอกสารเพิ่มนะครับ แนนนี่ เป็นโน้ตของพี่เลี้ยงนะครับ เธอบอกว่าฉันเสียใจนะที่ต้องบอกว่าเด็กสาวอะไม่ยอมกินข้าวต้มของเธอ ฉันจึงส่งเธอเข้านอนโดยที่ไม่ได้กินอาหารเย็นจากพี่เลี้ยงนะครับ แปลว่าบ้านนี้มีพี่เลี้ยงด้วย ชุดอาหารของเล่นเนี่ย ก็คือชุดที่พี่เลี้ยงน่าจะเล่นกับเด็กนั่นแหละ ไปต่อกันเถอะ มุ่งหน้าสู่สถานีรถไฟครับ ท้ายรถไม่เคยมีของเลยครับ มีบ่อน้ำนี้
Well, to fill up a canteen or two, shouldn't I?
สามารถเติมน้ำได้ด้วยเหรอ ว้าว สามารถกินน้ำได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถลองน้ำเก็บได้ด้วย โอ้ยแต่น้ำมันดูขุ่นๆน่ะ ลองเก็บดูครับ ยังเก็บไม่ได้นะครับ เหมือนต้องการอะไรบางอย่าง โอ้ของเต็มเลยว่ะ ตามฉากครับต้องดูดีๆ เอ้า มีใครมานอนตรงนี้เนี่ย เสียชีวิตแล้วด้วย ทำไมแถวนี้คนตายเยอะจังเลยอ่ะ เหมือนเป็นเขตที่ถูกทิ้งร้างครับ แล้วก็เหมือนขาดแคลนอาหารด้วยดูดิสภาพมันดูแย่มากเลย ไม่มีของเลยครับ เดี๋ยวที่นี่ก็มีเสียงมา เข้าทางนี้ครับ นี่บ้านใครเนี่ย เก็บให้หมด เจอบ้านเปิดเพลงสองหลังแล้วนะ แต่ไม่มีใครอยู่เลยอะ ทำไมล่ะ อันนี้ก็รูปเหมือนกันเลยเห็นปะ
Oh, God. It smells awful in here.
โอ้พระเจ้าช่วย กลิ่นที่นี่มันแย่มากเลย
A lovely rotten potato.
มันฝรั่งเน่า
I'm not sure I want to eat it.
ฉันไม่มั่นใจว่าจะกิน มันอะ
I suppose I could.
มันอาจจะ อ้วกได้เลย
Might throw up.
งั้นก็อย่าเพิ่งกินนะ เดี๋ยวอ้วก มีข้อความนะครับ ฉันจำได้สิ่งที่เราทำ แล้วเขาทำอะไรลงไป เขียนอีกแล้วนะครับ เหมือนจะเพ้อหนัก ฉันจำได้ เจ้าช่วย ฉันจำได้ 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 จำอะไรล่ะ เจอไดอารี่ครับ ด้านนี้เขียนเต็มผนังเลยครับ ชื่อคนเหรอ เนี่ย ฟอร่า หลุย โทมัส เอกสารครับ HereOun จะสรุปคร่าวๆนะครับ เพราะว่ามันยาวมากนะครับ เมื่อกี้ลองอ่านดูนะครับ ก็คือนะครับ พ่อแม่นะครับที่ไม่ได้ใช้จอยอะครับผม จะโดนเหมือนว่าเนรเทศออกมานะ มาอยู่ที่เนี่ย ในแบบแหล่งเสื่อมโทรมแบบนี้ครับ ส่วนลูกเนี่ย เหมือนว่าเขาจับเอาไปลงทะเบียนอะไรสักอย่างนะครับ เพื่อที่เหมือนว่าจะเอาไปเลี้ยงในนั้นแหละนะครับ แล้วก็ไม่มีนักข่าวคนไหนกล้าเขียนเลยนะครับ ส่วนมากก็จะเขียนข่าวที่เป็นแบบเหมือนรายงานฟุตบอลอะไรพวกนี้ ถ้าเกิดใครเอาข่าวเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ออกมาเผยแพร่นะครับ ก็จะถูกจับแขวนคอนะครับ มันก็ดูโหดร้ายมากเลยนะครับ ดาร์กสุดๆ พวกเรามันเล็กมากนะครับ น่าจะหมายถึงแบบเหมือนไร้ซึ่งพลังอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่ปีนได้ โอ้ผูกคอ ตาย
Well, that's terribly romantic, isn't it?
มันช่างโรแมนติกซะจริงๆ ว่า มะ
They had each other until the end.
พวกเขามีกันและกันจนกระทั่งตาย เป็นคำเหมือนประชดนะครับ โอ้โห สงสารว่ะ คือโดนไล่ออกมานะครับ แล้วก็ลูกก็ถูกเอาไปนะครับ ปิดได้ไหมเงียบไปแล้วว่ะ โอ้โห
Oh, bother.
รบกวนหน่อยนะครับ ขอคนนิดนึง ไม่มีอะไรเลย น้องสารสุด เลือกที่จะจบชีวิตตัวเองนะครับ เพราะเมืองนี้มันโหดร้าย นี่เห็นปะ
Well, that's a convenient story, isn't it?
อันนี้เป็นรูป ทหารเยอรมันนะครับล้อมเด็ก
The Germans rounded up the kids at gunpoint, did they?
อยู่นะครับ แล้วก็เอาปืน ขู่เด็กนะครับ กับเด็กเนี่ยนะ
So much better than what we actually did, isn't it?
คือในเมืองก็แย่นะครับ แถมมีภาวะสงครามอยู่ด้วยอีก อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าแย่ซ้ำซ้อนนะ เราต้องไปทางไหน ทางนู้น แต่ด้านหลังนี้มีหมู่บ้านนะครับ เห็นปะ เนี่ย เหมือนเป็นหมู่บ้านร้างใหญ่ด้วย มีป้ายด้วยนะครับ เหมือนจะเป็นกฎของที่นี่นะครับ มีอยู่สี่ข้อนะครับ คือข้อแรกเขาบอกว่าอย่าขโมยนะครับ เพราะเราก็มีน้อยอยู่แล้วนะครับ ข้อสองครับ ยินดีต้อนรับผู้ที่มาเยือนนะครับ แต่ต้องเป็นคนช่างพูดช่างจานะครับ ต้องเข้ากับคนง่ายนะครับ เพราะคนที่นี่น่ารักนะครับ ข้อที่สามนะครับ ก็คือให้นอนบนเตียงของคุณนะครับ จำได้ไหม โกดิลัก โกดิลักคืออะไรวะ เดี๋ยวพี่อุ่นขอไปค้นก่อนแป๊บนึงนะ โกดิลักนะครับ เป็นชื่อของเด็กหญิงคนหนึ่งในนิทานนะครับ เปรียบเหมือนความเหมาะสมความพอดีครับ อย่างเช่นสายพิณอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราขึงตึงไปมันก็จะขาดครับ ถ้าเกิดเราขึงหย่อนไปมันก็ไม่ดังอะไรเงี้ย คือต้องทำอะไรให้มันพอเหมาะ นี่อุตส่าห์ไปค้นความหมายเลยเนี่ย ในส่วนของข้อสุดท้ายคือข้อสี่นะครับ คุณสามารถกินผลไม้อะไรก็ได้ที่คุณหานะครับ ยกเว้นผลไม้ของต้นแอปเปิลนะครับ ไม่งั้นบ๊อบบี้อ่ะจะฆ่าคุณ ใครคือบ๊อบบี้วะ โอ้โห ทำไมเสียงดนตรีต้องดังด้วย ใช่ เราจำได้ ไม่ต้องนองเลือดเพื่อย้ำเตือนเรา แค่ตอนนี้ก็แย่พอแล้ว อ๋อ นี่เคยเป็นหมู่บ้านของพวกที่เป็นดาวเนอร์เหรอ ถูกฆ่าตายหมดเลยครับ หรือว่าจะมีคนรอดชีวิต มีเปล่าอ่ะ มันมีเขียนกฎอยู่หน้าหมู่บ้านก็น่าจะมีนะ ไม่มีของว่ะ อุ้ย ให้ตายสิ นั่น ยังมีคนรอดชีวิตด้วยครับ แต่เขาหนีเราทำไมล่ะ
It occurs to me that the locals may not be all that welcoming.
มันเกิด ขึ้นกับฉัน คนที่นี่อาจไม่ยินดีต้อนรับ ใคร
Oh dear, let's try not to get killed, shall we?
ฉันต้องพยายามไม่ถูกฆ่า อ้าวไหนบอกว่าเป็นมิตรไงล่ะ ป้ายมันเขียนอะโอ้โห มันกดดูแผนที่ได้ปะเราอยู่ตรงนี้นะครับ มีรูปปั้นอยู่ตรงนี้นะครับ มันเขียนว่าอาร์เธอร์ ชื่อเหมือนเราเลยวะ มีใครยืนอยู่วะ เข้า cutscene ครับ
Uh,
เออ
hello?
สวัสดี
Anyone out there?
มีใครอยู่บ้างไหม อ้าว ตกใจเราหนีไปเลย
Are you a tourist?
คุณเป็นนัก ท่องเที่ยวเหรอ
You're dressed like one.
คุณแต่งตัวเหมือนอะ
Shit.
อะไรกันเนี่ย
Slumming it, are we?
ที่นี่สลัม
Must be nice to have a closet.
ดีเลยนะที่มีตู้เสื้อผ้า
Over here, over here. You want to get thrashed?
ทางนี้ทางนี้ คุณอยากโดนฟาดเหรอ อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ
Come
เข้ามา
in! Come
เข้ามานี่
in! God, you're new here, aren't you?
คุณมาใหม่เหรอ
From the parade?
มาจากพาเลทเหรอ
Yes.
ใช่
Well, I...
ผม
How could you tell?
ผมต้องทำยังไง
<laughs> Yeah.
ใช่ ฉันจะบอกวิธีเอาตัวรอด
I'll tell you how to survive your next five minutes, and in return you'll give me your socks.
กับคุณแต่ใน ทางกลับกัน คุณต้องให้ถุงเท้าคุณกับฉัน
Well, that's outrageous.
มันอุกอาจเกินไปหรือเปล่า
Your funeral.
ห รือว่าอยากเห็นงานศพของคุณ เอาไปเลยถุงเท้า
Why are they so angry?
ทำไมพวกเขาถึงโกรธ อ่ะ
Because that suit you're wearing reminds them of all the jolly, proper, decent wellies who drove them out of the homes in the village.
ก็เพราะว่าชุดของคุณน่ะทำให้พวกเขาอ่ะนึกถึงความคึกคื้นความ สบาย ความสุข ทั้งที่พวกเขาอ่ะ ถูกไล่ออกจากบ้านของตัวเอง
And now we're all cold and tired and starving to death.
และตอนนี้พวกเราทุกคนหนาว
You better get a nice sharp rock and rip that to shreds.
เหนื่อย และหิวโหย แทบตาย คุณจะต้องฉีกสูทของคุณน่ะ
My uncle gave this to me for Christmas.
แต่ลุงฉันน่ะให้ฉันเป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะ
Or they'll rip you to shreds.
หรือว่าคุณอยากให้พวกเขาฉีกคุณเป็นชิ้นๆ
Shit. I hadn't thought there would be so many.
บ้าจริง ฉันไม่คิดว่าจะ มีเยอะขนาดนี้
Yeah, it's like the latest groovy nightclub, isn't it?
ใช่ เหมือนในไนท์คลับเลย
People get a bad batch of joy
ใช่ไหม ผู้คนที่ทนความเลวร้ายของ จอย
and it like flips a switch and they can't take joy anymore.
เหมือนสับ สวิตช์เลยพ วกเขา ไม่ใช้มันอีกเลย แ ล้วพวกเขาก็โดนไล่ออกจากหมู่บ้าน
So they get chased out of the village.
มัน แย่มาก
Been a lot of bad batches lately.
So what happens if I rip up my suit?
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิด ฉันฉีกสูทของฉัน
They invite me over for tea and biscuits.
เขาจะเชิญฉันไปกิน น้ำชาแล้วก็บิสกิตเหรอ
Then they really won't give a damn what you do, so long as you don't take things that don't
จริงๆ แล้วอ่ะพวกเขาไม่ สนใจหรอกว่าคุณจะทำอะไร
belong to you
ตราบใดที่ คุณไม่เอา ของที่ไม่ใช่ของคุณ
or go up and punch someone in the nose.
ไป หรือออกไปต่อยจมูก ใครสักคนหนึ่ง
Now you can survive the next five minutes.
แค่นี้คุณก็ปลอดภัยภายในห้านาทีแล้วชโย
Cheerio!
ปลอดภัยแบบงงๆครับ เราจะต้องฉีกเสื้อตัวเองด้วย เสียงข้างนอกก็ยังโหวกเวกอยู่นะครับ ต้อนรับเราอย่างอบอุ่น เหมือนในนี้จะเป็นโบสถ์นะครับ เจอกล่อง
Strange how everyone looks.
แงะให้หมด เสร็จแล้ว เจอหนังสือ เป็นหนังสือที่สอนประดิษฐ์สิ่งต่างๆนะครับ เขาบอกว่าเราควรจะอ่านหนังสือทุกเล่มนะครับที่เจอในเวลลิงตันเวลนะครับ ตรงนี้มีเหล้า แล้วก็ก้อนหินนะครับ เก็บไม่ได้นะครับ เต็มแล้ว มีโต๊ะคราฟด้วย เก็บหิน ใช้เวิร์กช็อปได้ครับ สร้างชุดเหรอ นี่ไง จะบอกว่าสร้างก็ไม่ได้มะ เพราะมันเอาหินน่ะ มาทำให้ชุดเราขาดนะครับ อันนี้เขาไม่เรียกว่าสร้างแล้วนะ เขาเรียกว่าทำลาย แต่เพื่อความอยู่รอดครับ ใส่อยู่ป่าวะ เอาเนี่ยใส่แล้ว
I don't think my suit is decent anymore.
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าสูทของ ฉันจะคุ้ม
I could wear it around the garden district, but proper folk will have me pegged for a wastrel.
ขนาดนี้ ฉันสามารถ ใส่มันไปไหนก็ ได้ที่นี่ จากชุดดีกลายเป็นชุดเน่าไง
It could be worse,
ของเล่นและเตียงนอน เล็กๆมันมีอยู่ทุก
I think.
บ้านเลย
Best not to fight if you can help it.
มันคงจะแย่ขึ้นไปอีก
Shut them away and just run as fast as you can.
มันคงจะ ดีถ้าเราไม่ต้องสู้ ถ้าคุณอยากจะช่วยอ่ะ ไล่พวกเขา แล้ววิ่งให้เร็วที่สุด จะดีเหรอนี่มีห้องนอนด้วย มีเซฟ
A safe.
นี่ เซฟนี่
I suppose if there's something valuable in this house, it ought to be in here.
และฉันคิดว่ามีของมีค่า ในบ้านหลังนี้ มันต้องอยู่ตรงนี้
These hands
Oh,
ใช่สิ
never.
จะอยู่ที่ไหนได้
that's a bit risky. Look what happened to Goldilocks.
แต่มันยังเปิดไม่ได้นะครับ ข้างบนนี้มีหน้ากากด้วย หน้ากากการโกหก ความทรงจำกลับอีกแล้ว
I lied for you today at four fifteen.
วันนี้ตอนสี่โมงสิบห้าฉันโกหกเพื่อนาย
That's not good, Percy.
มันไม่ดี เลยเพอร์ซี่
You're rubbish at lying.
พี่แย่มาก เลยที่โกหกแต่วันนี้ฉันเป็นคนโกหกที่ดีนะ
I was a good liar today.
Who did you lie to?
ใครคือ คนที่พี่โกหก อ่ะ
Missus Boyle?
มิสเตอร์บอย
Missus Boyle came here?
มิสเตอร์บอยมาที่นี่ เหรอ
Her face was all red,
หน้าของเธอแดงไปหมด
and, and her voice was like Mom when she's angry.
และเสียงของเธอก็เหมือนแม่ เวลาที่เธอโกรธ
And I thought
และฉันคิดว่า
that you would ask me why she's angry.
นายจะต้องถามฉันแน่เลยว่าทำไมเธอถึง โกรธ
Why was she angry?
แล้วทำไมเธอถึงโกรธอ่ะ
I decided that she was angry.
ฉันคิดว่าที่เธอ
That I decided that she was angry
โกรธอ่ะเพราะนายอ่ะอยู่บนต้นไม้ข้างหน้าต่างห้องนอน
because you were up in the tree
ของเธอ
next to Sally Boyle's bedroom window last night at eight fifteen p m
เมื่อคืนอ่ะตอนสองทุ่มสิบห้า โอ
Oh, bloody hell.
้ ให้ตายสิ
What exactly did he say?
แล้วพี่ตอบไปว่าไงอ่ะ
I told her that I was in the tree.
ฉันบอก เธอว่าฉันอยู่บนต้นไม้
Oh, Percy, that's very bad.
โหเพอร์ซี่ มันแย่มากเลย ไม่อาเธอร์
No, Arthur, it's brilliant.
มันเยี่ยม
Why is it brilliant?
ทำไมมันถึงเยี่ยมล่ะ
She won't make me be in trouble because I'm slow.
เธอจะไม่ทำให้พี่ลำบาก เพราะว่าพี่ช้า
You didn't
พี่
have to do that.
พี่ไม่จำเป็นต้องทำแบบ นั้น
She told me not to do it again,
เธอบอกฉันว่าอย่าทำ อีก
so I promised I wouldn't.
ฉันได้สัญญากับเธอว่าจะไม่ทำ อีก
Thank you.
ขอบคุณ
I love you, Arthur.
พี่รักนายนะอาเธอร์
I love you too.
ฉันก็รักพี่เหมือนกัน พี่เราก็ดูเหมือนจะรักเรามากนะครับ แต่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้หนีไปแล้ว เราต้องไปแล้วสิ ออกประตูไปเลย เอ๊ะมีทางขึ้น ข้างบนมันมีอีหยังกัน ถังขยะ โอ้มีของต้มอยู่นึกว่าจะมีของกินให้กิน ไม่มีอะไรเลย โอ้คนก็โวยวายกันใหญ่เลยครับ ถึงเวลาที่เราต้องโชว์ชุดใหม่แล้วครับ ชุดขาดวิ่น
Just another rotten downer like us.
อันนี้นะครับจะเป็นแถบสถานะของ เอ็น พี ซี นะครับ ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยก็คือ เอ็น พี ซี นะครับ ไม่ได้สนใจอะไรเรานะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นสีขาวครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็สีแดงครึ่งหนึ่งเนี่ย คือเรามีพฤติกรรมที่น่าสงสัยนะครับ หรือว่าน่ารำคาญ แล้วก็ถ้าเป็นสีแดงนะครับ เอ็น พี ซี จะเข้ามาทำร้ายเรานะครับ โปรดทราบว่านะครับ การกระทำบางอย่างทำให้เกิดการลุกรานได้นะครับ เช่นการบุกรุกหรือการขโมย โอ้แปลว่าเราจะหยิบมั่วอะไรแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหม โอเค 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 ยินดีต้อนรับสู่บัดดี้การ์เด้น
What a waste of time.
เสียเวลาจริงๆเลย อ่ะแยกย้ายว่ะ สลายโตแล้วครับ เสื้อเราขาดปุ๊บสลายโตเลยไง จริงๆ พอเห็นแบบนี้เมืองเนี้ย เป็นเมืองที่น่าสงสารนะครับ ก็ดูสภาพมันดิ ขอให้ขุมนรก เลิกมองมาที่ฉัน คนแบบคงอยู่กันแบบยากลำบากครับ ดูดินั่งเลยจ่อยเลย
At least there are flowers out here.
อย่างน้อยก็ยังมีดอกไม้อยู่ตรงนั้น
If you find fresh food,
ถ้านายเจออาหารสด
don't try to hoard it.
อย่าพยายาม กักตุน
The blight turns things rotten sooner than you think.
ความเสียหายทำให้สิ่งต่างๆเน่าเปื่อยเร็วกว่าที่นายคิด ใช่เลยนะ เราเจอแต่ของเน่าๆทั้งนั้นเลยครับ ดูสิ คนนั่งหมดอาลัยตายอยากครับ
How are you holding up?
เป็น ยังไงบ้าง
Don't swim in the river.
อย่าไปว่ายน้ำ
The fumes will kill you.
ควันจะฆ่าคุณ โอ้น้ำก็ปนเปื้อนสารพิษนะครับ เหมือนในข่าวเลยที่เรา สกรีนอะ
At least we're alive,
อย่างน้อยเรายังมี
right?
It's strange.
ชีวิตอยู่ ถูกต้องไหม มันแปลก
There's things here you could never find in Hamelin Village.
มีของที่หาไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านแฮม ลิน ฮะ ของที่หาไม่ได้เหรอ แสดงว่ามีโอกาสที่เราจะต้องไปหมู่บ้านแฮมลินนะครับ บ้านที่เข้าได้นะครับ
Are you all right?
I better not catch you getting into my stuff.
คุณสบายดี ใช่ไหม ฉันไม่อยากจับคุณ ทุกคนดูเหมือนหดหู่กันหมดเลยอ่ะ
At least we have our memories,
อย่างน้อยเราก็มีความทรงจำของ
right?
เราใช่ไหม
Getting enough sleep. It's important to sleep.
คุณนอนพอเปล่า สิ่งสำคัญคือคุณต้องนอนนะ แล้วจะให้เราไปนอนที่ไหนอะเนี่ย อันนี้เป็นทางเข้านี่นา อย่าพึ่ง มีบ้านหนึ่งที่เข้าได้นะครับ หลังนี้
You're not the bloody help, are you?
เอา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 ขอโทษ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 
You're not my neighbour.
ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ ผมไปแล้วผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับ โอ้แค่เข้าบ้านเอง โอ้ขอโทษครับ โอ้โหดุอ่ะ แค่จะเข้าไปคุยเองยังไม่ทันจะหยิบของไม่ทันอะไรเลย ตามมาปะเนี่ย ไม่น่าจะตามนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ มาติดตามในเรื่องของเกม We Happy Few ต่อได้ใน อี พี หน้านะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยเจอคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า